กลุ่มที่ผมเจอเนี่ยคือมันเป็นกลุ่ม toxic พี่
อ๋อ
ซึ่งคนนี้ถูก assign ไปอยู่ในทีมที่เป็น call center
อ๋ อ
call center บริษัทผมมันมีทั้งหมดสี่คน
อ่า
นะ call center ทำที่อะไรอ่ะรับสายตอบแชท
อ่า
แพ็คของส่งไปรษณีย์ลูกค้าอย่างเงี้ยในสี่คนเนี้ยอยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยก็สิ้นเดือนปุ๊บกลุ่มที่เป็นกลุ่มไลน์กรุ๊ปเนี่ยก็
เออ
leave group หมดเลยตึ๊ดๆๆ
โอ้
ๆผมก็แบบซวยละเพราะว่าไม่มีคนตอบเพจไม่มีคนรับสายไม่มีคนแพ็คของ
อ่า อ่า อ่า
มันไม่เหลือใคร
เออ
คนคนนั้นก็คือนายสนนี่แหละครับ
<laughs>
ผมเนี่ยรับสายวันหนึ่งเนี่ยสองร้อยสายพี่
โอ้
มีช่วงหนึ่งถ้าถ้าใครจำได้นะผมเคยแบบตอนนั้นช่วงโควิดเนาะแล้วเราก็ขายของไม่ได้เลยเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยเราปกติเราขายของที่
อ่าอ่า
based on งานอีเวนต์เป็นหลักหมายความว่ามีอีเวนต์ถึงจะมีเรามีอีเวนต์ถึงจะมีเรานะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ยอดขายผมเนี่ยตกไปประมาณสักสามเท่าคือซึ่งมันก็แบบมันก็แย่มากอะเราก็แต่ว่าเราอ่ะยังมี
อ่า
cash reserve ในบริษัทเหลือเยอะ
อืม
เราก็เลยให้พนักงานอ่ะมาขายหมูย่าง
อ๋อจำได้
อ่าตอนนั้นช่วงขายหมูย่างเนาะขายแล้วขายหมูย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บปรากฏว่าผมขายไปแบบเจ็ดหลักอ่ะขายไปล้านกว่าบาท
อ่าอ่าอ่าจำได้จำได้ อ่า อ่าอ่า
คือขายไปเยอะมากเลยนะ
อ่าอ่า
เออขายแบบ
เยอะมากจำได้แล้วอร่อยมากด้วยพี่ทิพย์ก็ทานเออ
ใช่ใช่ ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าแบบ New บี ยูเอออันนี้แหละ
เออ
Business Unit ใหม่
เออเออเออ
ไม่ขายเขยมันละสูตรขายหมูย่างนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะจุดที่ทำให้เราให้เราหยุดอ่ะ
เออ อ่า
ก็คือมีมีจดหมายมาฉบับหนึ่งพี่
อ่า
เออมาหาผมที่บริษัทเออแล้วก็เปิดมาบอกว่าเป็นแบบพี่สรรพากรส่งมา
อ๋อ
บอกว่าคุณมีเจตนาเลี่ยงภาษีขอเชิญเข้าพบคือตอนนั้นนะผมจะรับเงินเข้าบริษัทแต่ว่าผมไปคุยกับสำนักงานบัญชี
อ่า อ่า
ทาง accounting เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบคุณน่ะจดทะเบียนเป็นแบบ
อ๋อทำเสื้อผ้า
ทำเสื้อผ้าเอ่อผลิตและจัดจำหน่ายเสื้อผ้าทำไมอยู่ๆคุณจะมาทำอะไรที่มันนอกจากอันนี้ได้ด้วยถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณก็ต้องไปจดทะเบียนเพิ่มนะผมก็บอกจดทะเบียนเพิ่มแล้วไงพี่ทำยังไงเขาบอกคุณก็ต้องไปที่เอ่ออะไรนะกรมพัฒน์นี่แหละแต่กรมพัฒน์ตอนนี้มันปิดอยู่นะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อ่า
มันทำไม่ได้
อ่า
ผมก็บอกแล้วทำไงได้บ้างพี่เขาก็บอกว่าก็รับส่วนตัวไปแล้วกัน
อ่าอันนี้คืออันนี้คือเขาแนะนำเราอ่า
ซึ่งซึ่ง เขาแนะนำเราใช่แต่ว่าตอนนั้นมันแบบเขาก็คงไม่คิดว่าแบบผมจะขายหมูได้เป็นล้านน่ะพี่นึกออกไหมแล้วยอดแม่งเหมือนกันหมดเลยอ่ะยอดแบบตุ๊ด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 ยอดเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยพอผมเจอจดหมายนั่นแหละผมก็แบบกูไม่ยุ่งก็ได้
ขนาดนั้นเออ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 เข้าใจเข้าใจ เออ เออเออ เออ
<laughs> กลับไปทำธุรกิจเดิมก็ได้
อ๋ออ่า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 
เขาก็เลยแบบเลิกล้มไปแล้วก็ช่วงนั้นก็พวกห้างเฮิ่งอะไรเขาก็เริ่ม
อ่า
unlock ไม่ได้ล็อกดาวน์มาใช่ก็คิดว่าโอเคขึ้น
อ่าก็เริ่มกลับมา อ่า อ่าอันนี้คือเรื่องภาษีใช่ไหมเออ
เรื่องภาษีเรื่องภาษีนี่น่ากลัวมากเลยผมคิดว่า
เออน่ากลัว
ทุกคนก็น่าจะเจอนะเรื่องภาษีแต่ละคนก็จะเจออะไรที่แบบแตกต่างกัน
เออ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องภาษีนะมีมีอีกไหมมีอีกไหม
อีกเรื่องนึงเนี่ยที่เด็ดอยากเล่าให้ฟังคือ ผมเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ warp กลับมาหลังจากโควิดนะตอนแรกขายไม่ได้เลย
อืม
พอโควิดเสร็จปุ๊บวิ กลับมาตลาดมันกลับมา มันเริ่มกลับมา ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เป็นช่วงที่ ตลาดมันกลับมาแบบเยอะมากแล้ว
อ่า
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ผมจำชื่อเหตุการณ์ไม่ได้ มันเป็นแบบประมาณว่า น้องๆลาออกจากบริษัทเยอะๆอะเด็กในบริษัทอะลาออกเยอะมาก
โอ้
คือ feel แบบลาออกเพราะว่าก่อนหน้านี้สบาย แล้วก็พอกลับมาทำงานเยอะรู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
burnout อะ burnout
อ่าอ่า
ศัพท์แบบ feel burnout อะน้องๆก็จะมีความแบบเออพี่หนู
อ่า
burnout ออกไป แต่ว่าไอ้ไอ้ burnout เนี่ยเรารับมือได้
อืมอืม
เพราะว่ามันส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ คนบางคนบางกลุ่ม
อืม
ไอ้กลุ่มที่ผมเจอเนี่ยคือมันเป็นกลุ่ม toxic พี่ จะมีน้องคนหนึ่งที่แบบ toxic มากเลย
อ่า
toxic ยังไงผมขอว่าไปเลย เอาเป็นว่าเป็นมนุษย์แบบ toxic อะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งคนนี้ถูก assign ไปอยู่ในทีมที่เป็น call center call center บริษัทผมมันมีทั้งหมดสี่คน
อ่า
call center ทำที่อะไรอ่ะรับสายตอบแชท
อ่า
แพ็คของส่งไปรษณีย์ลูกค้าอย่างเงี้ย
เออ เออ
เขาก็ทำได้มาเรื่อยๆจนกระทั่งคนเนี้ย toxic มากๆในสี่คนเนี้ยก็เริ่มมาลาออกทีละคนทีละคนทีละคน อยู่ๆมาวันหนึ่งเนี่ยก็สิ้นเดือนปุ๊บ กลุ่มที่เป็นกลุ่มไลน์กรุ๊ปเนี่ยก็ leave group หมดเลยตึ๊ดๆๆๆ
โอ้
เพราะว่าไอ้คน toxic อะมัน leave ก่อน
อ่า
อ่าบอกรับเงินแล้วไปแล้วพี่บ๊ายบายส่วนไอ้คนใหม่ที่เข้ามาที่แบบมัน
อ่า
ตำแหน่งอื่นมัน rotate บ่อยพี่นึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
ตำแหน่งมัน hot seat อะเพราะว่ามันมัน toxic อะ
อ่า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 
มันก็เข้าออกเข้าออกไอ้คนน้องคนใหม่ที่แบบเข้ามาก็ กูทำไงวะแม่งเพิ่งเข้ามาเดือนเดียว
เออเอาทุกคนออกกันหมดเออ
ไม่ถึงเดือน ก็ต้องออกเดี๋ยวเพราะไอ้รุ่นพี่มันไม่อยู่ไม่รู้ใครจะมาสอนก็ออกกันหมด
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ผมก็แบบ ซวยละเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าไม่มีคน ตอบเพจ
อ่าอ่า
ไม่มีคนรับสายไม่มีคนแพ็คของ
อ่า อ่า
แล้วด้วยความ SME อะพี่
อ่า
มันไม่เหลือใคร
อ่า
คนคนนั้นก็คือนายสนนี่แหละครับ
<laughs>
ผมเนี่ยรับสายวันหนึ่งเนี่ย สองร้อยสาย
โอ้คนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวเลย
โอ้
แต่จริงๆตอนหลังเนี่ยภรรยาผมมาช่วยรับด้วย
อ่าอ่า
จนจนตอนนั้นภรรยาผมท้องอยู่
เออ
ลูกเนี่ยพูดเก่งเลยตอนเนี้ย
<laughs> เพราะว่าช่วยพ่อแม่
โอ้พูดเก่งจัดเลยเออพูดต๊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 ดอืมก็ภรรยาผมเขาก็เหมือนกับก็เข้ามาช่วยเนาะแต่ว่าวันนั้นนะผมผมรับสายแบบสองร้อยสาย
โคคอเซ็นเตอร์อยู่ <laughs> อ่า
รับมาประมาณสัก ยี่สิบกว่าวัน นะจนกระทั่งเรามีคนใหม่เข้ามา
อ่า
แล้วก็เซตทีมใหม่ขึ้นมาแล้วก็แล้วก็มันก็ run ต่อไปได้แต่ว่าผมรับสายตั้งแต่
อ่า
เอ่อ call center เปิดเก้าโมงเช้าปิดสองทุ่ม
อืมอืม
แล้วในระหว่างวันมันไม่มันไม่ว่างเลยพี่เพราะว่าสองร้อยสายต้องตอบแชทด้วย
อ่า อ่า
ขนาดเรามี bot ช่วยตอบแชทแล้วนะ
อ่าอ่าก็ยังไม่ทันอืม
มันก็ยังไม่ทัน แล้วก็มี พอหลังสองทุ่มก็จะเป็น online order
อืมอืม
เราก็เอาของมาแพ็คนู่นนี่นั่น
อ่า
นะแต่ตอนนั้นน่ะ ถามผมก็คือ ก็คือน่ากลัวมาก
อ่า
เออแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเป็นเถ้าแก่อะพี่
อ่าอ่า
มัน
หนีไม่ได้เนาะ <laughs> เออ
หนีไม่ได้หรอกเออแต่ว่า มันทำให้รู้อะไรหลายๆอย่างเนาะ เราก็มาจัดโครงสร้างเอ่อพวกแชทบอทให้มันดีขึ้นคำตอบที่เป็น
อืม
auto reply บางทีมัน outdate แล้วเด็กบางทีเขาก็ไม่รู้แล้วก็
อืมอืม อืม
เราก็มาปรับปรุงอะไรเงี้ย
อ่า
รวมถึงคำถามแบบบางทีเราก็ได้ feedback ลูกค้ามันมันแฟลชภาพกลับไปในสมัยที่แบบ เราทำธุรกิจใหม่ๆพี่
อืม
แล้วเราแบบ พอเราลูกค้าบอกไอเดียอะไรมาเราก็แบบอุ๊ยอันนี้แหละดีเอาไปทำอย่างเงี้ยเออณ
อืม อ่า อ่า
moment นั้นอะ ประมาณเกือบเกือบสองปีที่แล้วก็ทำแบบนี้เลยแล้วรู้สึก
อ่า
เราก็ happy นะ
อ่า
ถ้าทำ ถ้าเบาดีสักครึ่งหนึ่งจะ happy กว่านี้
อ๋อ <laughs> เอาแต่ก็ขายดีไงใช่ไหม Happy Problem
เออก็ก็ขายดีก็ happy problem happy problem
อ่าอ่าโอเคถ้าถ้าย้อนกลับไปได้อย่างเรื่องที่เราเรียนรู้เรื่องพนักงาน toxic เนาะตอนตอนนี้มีวิธีแบบสกรีนคนหรือวิธีดูแลเรื่องนี้ยังไงไหมคะ
คือผมคิดว่าอาจจะเป็นด้วยเคมีของ เอช อาร์ Manager คนเก่าๆ
อ่า อ่าอ่า
ที่เขา ไม่ได้มีเคมีกับการที่แบบดูแลน้องๆได้ดีขนาดนั้น
อ่า
ผมคิดว่าการพูดคุยเนี่ยมันทำให้ ปัญหามันเกิดขึ้นได้ยากขึ้น
อ๋ออ่าอ่า
หรือว่าช้าลง
อ่าอ่า
แล้วแล้วหลังจากนั้นมา เอช อาร์ ที่อยู่ในสารระบบทั้งหมดอ่ะผมว่าเขาก็ strong ขึ้น
อ่าคือบรรยากาศต่างๆก็ดีขึ้นนี่ก็เป็น learning จากเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ผมว่ามันก็
อ่า
ผมว่าผมว่าการที่มีพนักงาน toxic หรืออะไรแล้วแบบบริษัทเรามันไม่ healthy พอที่จะรับ Impact อ่ะผมว่ามันก็
อืม
สะท้อนอะไรหลายๆอย่างเนาะจะบอกว่ามันซวยก็คงใช่แต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่าด้วยโครงสร้างมันอาจจะมีอะไรที่มีปัญหา
อืม อืม อืม
ก็บางบางที่ก็ทำได้นะต้องบางที่ก็แบบเขาก็ manage ได้ดีมาก
อืมอืม
ซึ่งผมก็คิดว่าเอออาจจะถ้ามีอะไรบางอย่างทำให้มัน เป็นภูมิคุ้มกันในการทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ผมว่ามันก็โอเค
อ่า อืมแต่จริงๆจะว่าไปถามมาถึงขนาดเนี้ยคุณสนก็ดูดูเป็นคน manage อะไรได้ดีนะหมายถึงว่าคุณก็ดูเป็นคนที่แบบ calm มีปัญหาแบบค่อยๆแก้อะไรอย่างเงี้ยมีมีอะไรที่แบบเกินความ
อ๋อ
control ไหมที่แบบเคยรู้สึกว่าเรา control แบบไม่ได้อย่างเงี้ยเคยมีไหม
ก็บอกแล้วพี่ชีวิตผมเนี่ยแม่งมีอย่างเดียว control ไม่ได้คือเมียพี่
อ๋อเหรอทำไมอ่ะทำไม
<laughs> อย่าเล่าเลยเดี๋ยวผม
ยังไงยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนล็อกไม่ให้ออกจากบ้าน นะก็
เอาแบบสักนิดนึงละกันเผื่อเผื่อบางท่านเขาอาจจะทำงานคู่กัน
อ๋อคู่กันใช่ไหม
อ่าบางคนเขาอาจจะทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าทำงานแบ่งงานกันทำซึ่งคิดว่าก็เป็นปัญหาคลาสสิกไหมเออ
อ่ะต้องต้องบอกอย่างนี้เออผมว่าผมกับภรรยาเนี่ยถ้า ถ้าให้ผมบอกแบบ จริงๆเนี่ยต้องหันไปมองกล้องว่า ผมคิดว่าภรรยาผมเนี่ยเป็นคนที่ perfect match กับผมมาก
อ๋อ
อ่ะลองไปคิดต่อ อ่าโอเค
มันเชื่อได้ไหมเนี่ย <laughs> ไหนดูตาสิ
ไม่แต่ว่าอันนี้ ใส่ใส่อยู่พี่ไม่คือแต่ว่าผมคิดว่า เคมีที่เข้ากันมันสำคัญบาง
<laughs> อ่า
ต้องต้องบอกอย่างนี้พื้นฐานผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ กล้า กล้าเสี่ยงมากๆ คือถ้ามีระดับการลงทุนเนี่ยศูนย์ถึงสิบเนี่ยผมนี่คือสิบเลย
โอ้เหรออ่าอ่า
เออคือ high risk high return กลัวอย่างเดียวกลัวไม่รวย เพราะฉะนั้นเราจะตึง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 ตลอดเวลาแล้วมีมีทำงานในสุดบาร์ตลอดเวลาทำให้มันเต็มที่
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
เออแต่ภรรยาผมเนี่ยเป็นสายแบบ conservative
อ่าอ่า
conservative มาก แบบว่าเหมือนกับ ผมโตขึ้นมาเนี่ยสมมติผมยกตัวอย่างเรื่องมุมมองการลงทุนธุรกิจอย่างนี้เนาะ
อ่า
ผมโตขึ้นมาเนี่ย พ่อผมเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยสน ทำธุรกิจเนี่ยมันต้องกู้เงินแบงก์ดิวะ
อ่า
อ่า
อ่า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 
เออ หรืออย่าไปใช้เงินตัวเองเออ
ชอบอ่ะเออเออเออ
เงินเนี่ยกู้แบงก์นู่นนี่นั่นผมก็ผมก็พยายามทำธุรกิจตั้งแต่ปีแรกจนปีที่เก้าเนี่ยคุยกับแบงก์ทุกปี
อ่า อ๋อโอเคโอเค
เออก็คุยไปเรื่อยๆพี่ผมขอตังค์หน่อยทำนู่นนี่นั่น
อ่าอ่า
ดอกเบี้ยไม่ดีเราก็ไม่กู้ดอกเบี้ยดีแล้วก็เราก็ขอ
อ่า
loan เขา
อ่าอ่า
แต่ภรรยาผมเนี่ยทางกลับกันก็คือ
อืม
ถ้าจะต้องแบบ กู้เงินมาเนี่ยแค่คำว่าสินเชื่อเนี่ย
อืม
เขาก็วางสายเลยเขาจะไม่มีการคุยต่อว่าแบบแบบไหน
อ่า อ่าโอเค
นะเพราะฉะนั้นถามว่าใครผิดใครถูกไม่มีนะพี่อ่าเพราะบางคนก็คือแบบโตมาได้แบบ
ไม่มีอืม
healthy ไม่เห็นต้องมีเครื่องมือการเงินเลย
อืม
เออเงินฝากในบัญชีเยอะแยะ
อ่า
ดอกเบี้ยเท่าไหร่น้อยๆก็ไม่เป็นไรเขาก็ สบายๆก็ค่อยๆโตไปแต่ผมใจมันร้อนเนี่ยพี่
อ่าอ่า
ผมคิดว่าแบบจะทำงานได้ถึงอายุเท่าไหร่วะเนี่ยลูกก็สามคนละ
เออ <laughs>
ไปงานรับปริญญาแล้วผมเพิ่งมาคิดนะไปรับปริญญาลูกกับพี่ หกสิบกว่านะ
อ่า
คือแบบโอ้ลุงอะ
อ่า เออเออ
ลุงแล้วอะเออเออคิดอยู่ว่าจะทำตัวให้เท่อย่างนี้ได้ไง
เออ
ไม่ไหวแล้วลุงลุงชัดๆอ่า
เออ
แต่ก็พอพอทุกครั้งที่ผมมีความคิดที่มันแบบ สุดโต่งอะพี่
อืมอืม
aggressive เนี่ย ภรรยาผมเดี๋ยวจะคอยดึงลงมา
อ่าเขาจะช่วยเหมือน
อ่า
balance เราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เช่นแบบ ช่วงโควิดอย่างเงี้ย เออพอมันพอมันเริ่ม drop ลงมาเนี่ยเขาก็จะมีความแบบเอออันนี้ต้องต้องลดนะอันนี้เธอยัง healthy อยู่หรือเปล่าไอ้เงินลงทุนอันอื่นเธอต้องดึงกลับมาแล้วนะเขาก็จะพยายามจะมาถามผมตลอดเวลาว่าแบบ เราโอเคไหมซึ่งผมก็มองว่าเออมันเป็นเรื่องดีนะในการมาดูนะ
อืมอืม อ่า มีเคล็ดลับไหมมีเคล็ดลับไหมเผื่อท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วเขาทำงานกับแฟนเขาสามีภรรยาเขาอ่ะถ้ามีสักหนึ่งเคล็ดลับจะแนะนำว่าอะไร
ผมเนี่ยจะคุยกับภรรยาตอนที่เขาอารมณ์เย็นๆนะปกติ
อ่า
อย่าว่าแต่ภรรยาเลยผมว่าทุกคนมันมีแบบ bad day เนาะ
อ่า
ใช่ไหมแบบบางทีเราก็แบบมี bad day โอ้เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
อ่า
ทักอยู่นั่นแหละ
อ่า
อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะหรือเป็นภรรยาหรือเป็น partner ก็ได้นะมันก็จะมี step ที่แบบ เฮ้ยเราไม่ไหวอะไรเงี้ยเราไม่อยากคุยกับใครแล้วอะ เออภรรยาผมเนี่ยเวลาตอน เวลาตอนโกรธเนี่ยเขาจะ เขาเป็นคนใจร้อนผมเป็นคนใจเย็นนะเขาจะขอเคลียร์เลย
อืม
เคลียร์ทันที
อืม
อ่าผมก็จะแบบไม่คุย
อ่า
นอนดีกว่า
อ่า
อ่าแล้วก็พอสักพักหนึ่งช่วงที่แบบเขาอารมณ์เย็นขึ้นอ่ะเราก็ค่อยค่อยไปคุยกับเขา
อ่า อ๋อ
คุยด้วยเหตุผลนะเนาะว่าคือบางทีผมก็พีผิดบ้างแหละแต่ส่วนใหญ่ผมจะผิดแหละทุกครั้งทุกครั้งผมผิดทุกครั้งผมผิด
อืมอืม อ่า <laughs> แหมพูดจาดี
โอ้ยเพ้อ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 
พูดจาดีเออ
พูดอะไรออกไปเนี่ยโอ้ทุกครั้งผมผิด
อ่า
นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นี่เองรู้ละเคล็ดลับ
เออให้มันเป็นนะมันเป็นเออ
ทุกครั้งเนี่ยเราผิดทุกครั้งเราผิดอ่า
อ่าอ่าอ่า
มันก็มีมันก็มีเรื่องที่แบบบางทีเราคุยด้วยเหตุผลได้ก็พยายามอธิบายเข้าใจสุดท้ายมันต้องจูนกันทุกคนต้องจูนกันกับภรรยากับ
อืมอืม อ่า
partner กับลูกน้องกับเอ่อซัพพลายเออร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องจูนกันหมด
อ่าก็คือจูนกันปรับความเข้าใจแล้วก็เลือกคุยกันตอนที่อารมณ์โอเคทั้งคู่อ่านี่เป็นเคล็ดลับนะคะเผื่อว่าใครต้องทำงานกับ
ใช่
<laughs> partner หรือว่าแฟนกันสามีภรรยานะคะ และแน่นอนนะคะก็ต้องติดตามคุณสน SUITCUBE ด้วยนะคะ Founder และ ซี อี โอ ของ Suit Cube แบรนด์ดีๆที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยดูดีขึ้นนะคะแล้วก็มีบุคลิกที่ดีนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณสนมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะค่ะ
ขอบคุณพี่ทิพย์ครับสวัสดีครับ เ เรื่องหลอนที่สุดในชีวิตก็คืออย่าทะเลาะกับเมียนะครับ
เสิร์ฟความรู้ plus ความสนุกกับธุรกิจสุดวาไรตี้ DigitalTips Plus